โย่
โย่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Aliza Channel
Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม
Wii Sport
เย้ดูกันเลยค่ะ มาใครเสิร์ฟใครเสิร์ฟ กูอยู่ฝั่งไหนวะ รับเพื่อนเพื่อนรับ รับเพื่อน
ชนะนะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วดิ เอาจ้ะ
เราตีออกอะไม่รับอะเราอะ
เอารับก็ไม่ได้คะแนนเด็
เพื่อนเรา
เออ
ตีมืด
เออเอาเบา
ไหน
เกิน
รับสิเพื่อน
เออ อะไรวะ
กูไม่ชอบเป็นกองหลังอะมึง
แมตช์พอยต์
รู้สึกสงสารเพื่อน
เอาเลยเพื่อน เออ อะไรวะ เอาอะไรกูจะแพ้แล้วเนี่ย
เยอะอีกคะแนนเดียว เฮ้ย
โอ้อะไรวะ
เอาว่ะ
ดิวส์
โอ้ยคะแนนเดียวอะอะไรวะ
ว้าได้
กูได้
แย่แย่ <laughs> มันจะดิวไปถึงไหนวะ โอ้ มันจะจบไม่ได้เกมนี้
อะไรวะดิวอีกอะ
เอา เลี้ยงหน่อยดิว
ลูกเราใครชนะมึงได้เลยฮัลโหล
ไอแบบอีกลูกหนึ่งชนะแบบน้ำอ่ะ กูชนะ กูชนะ กูชนะกูชนะ เอาล่ะสรุปผู้ชนะก็คือ
นั่นละ
กู
นุ่น
ชนะ
แล้วคนชนะก็ต้องไปให้กับ <laughs> ซื่อเราขอเชิญตัว เลยค่ะ เอาละค่ะถ้าเกิดใครแพ้ในเกมนี้นะคะก็จะ
โอ้โหปิดขนาดนี้กะจะไม่ให้มองแบบมองไม่เห็นเลยไหม เสิร์ฟว่ะฝั่งฉันเสิร์ฟ
ความเกลียดจากกล้วยข้างหลังแย่มึงไปตีกันสองคนเถอะ
ทำไมฉันไม่ตีล่ะ
โง่อะ
ตีออกอีกแล้ว โอ้เสิร์ฟแพ้เลยอ่ะ ว้าย
เอาละครับจังหวะนี้นะครับ
เออ
จังหวะนี้ตีเขาจังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับจังหวะนี้โป๊ะมาโป๊ะมามาครับจังหวะนี้
เออ
ไม่มีใครยอมใครจังหวะนี้ครับไม่ก็ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องตีปุ๊บประปล่อยครับปล่อยครับจังหวะนี้ชนะ
ทำไมไม่เสิร์ฟอ่ะ มันจะแพ้แล้วอ่ะ
ว้าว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 
ตีแรงไป
ชนะแบบใสๆครับจังหวะนี้ตีออกเยอะจังเลยเราอะ
เออ ออกอีกแล้ว
ออกไปนะผู้ชม ให้หัวแตกไว้น่ะ
ยังไม่เป็นไรหรอกผู้ชมถึก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะไรวะ
อีกหนึ่งคะแนนตรงก็ชนะใช่ไหม
ใช่ ดูยังไม่ได้สัก
ทำไมไม่วืดอ่ะปล่อยวืดเลยจังหวะเนี้ย
หนามือจริงด้วย บัดนี้แอดมินก็เป็นคนชนะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะไม่มีบทลงโทษนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระ
ดิ่ง
ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เย้ บ๊ายบาย